ครับ ปุริมายา มีสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพนเสม็ก บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี พญาสัตตนาคา พญามุจลิน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา อาณาบริเวณ คณะบุญญาเขต สามัคคี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ วันนี้ วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 พระภิกษุสามเณร ได้ทำกิจวัตร ครบถ้วน สมบูรณ์บริบูรณ์ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัท อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนา ครบถ้วน สมบูรณ์บริบูรณ์ จึงถือโอกาส บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆ จ มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ด้อยทรัพย์อับปัญญา ขออย่าได้เกิด อย่าได้มี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในกาลทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดี จะได้ช่วยปกป้อง เชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนา พระพุทธศาสนา ให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยพร้อมเพรียงกัน เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
โอ้ยมาขึ้นไปรถมีอะไรกินไหม
พิเศษสักหน่อยว่าตาม อิทังเม
อิทังเม
ญาตินังโหตุ
ยาตินัง
ยาตินังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ยาตโย
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ตั้งจิต
ตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
แผ่ไปให้
แผ่ไปให้ไพศาล
ไพศาล ถึงบิดามารดา
ถึงบิดามารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
อีกวงวาน
อีกวงวาน
ญาติมิตร
ญาติ
สนิทชน
สนิทชน
คนเคยร่วม
คนเคยร่วมเคยรัก
เคยรัก สมัครใคร่
สมัครใคร่
ขอจงได้
ขอจงได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวรและเทวัน
และเทวัน ขอทุกท่าน
ขอทุกท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เถิ
ผลนี้เถิด
ด สาธุ พ่อก็จะคัดไป ร้านมานำเนาะ มาเทสะเทไส้กันนี่ละ
นั่งงามขนาด นั่งสวยขนาด
มันก็อยากเศร้าไม่แห้งดอกพ่อคู่นี่
นั่งอยู่พันละ
ต่อไปผู้ไม่มาอยู่นี่แหละผู้คนทรงไปผู้คนสั่งมาอยู่นี่แหละ ไปใส่แต่ว่า เฮ็ดชีวิตบ่ได้เศร้าไม่แห้งเลย วงจรชีวิตเหมือนเดิม เหียสะเหียไส้เหมือนเดิม คนยังบ่อาบน้ำมันเนี่ย คนเป็นพี่น้องมาหลาย โอ้บ่มีเพิ่นสิมาใส่เฮาอยู่ นี่เพิ่นขายหมดนี่ก็ได้ บ่เลี้ยวบ่เฮาพอตา เฮาออกทางที่เพิ่นก็ลัดเฮาได้นี่ก็ได้ มันฝากหลาย
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 พระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนมคณะบุญเขตสามัคคีทั้งใหม่ทั้งเก่าได้ทำกิจวัตรครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ประกอบไปด้วย 1. การเดินบิณฑบาต 2. การกวาดลาน ว่าสามการปลงอาบัติสี่การทำวัดสวดมนต์ห้าการขวนขวายปัจเจเวกหกการอุปถากครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ็ดการบริหารสิ่งของและร่างกายแปดการขวนขวายเรียนพระธรรมวินัยเก้าการใส่ใจในกิจของสงฆ์10การดำรงตนให้น่ากราบน่าไหว้ สา ธุยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังนิมนต์เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเต ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัทธา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต เมนะปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะปุณตระอาจาริโยปการะ อิตาจายะตกะปิยามะมังสุริโยจันติมาราชาคุณวัตนาราปิจาพระมหารา จตุโลกปาราชเทวตายโมเมตามโนสาจมัจจตาเวริกปิจัสสเพสัตตสุเกโหตุปุญญานิปปตานิเมสุขันตติปิตังเตตุกิปังอเมตโวมาตังอิเมนะปุญญก
เมนะอิเมนะโหเตเสนะ ขิปะหังสุรเปเจวะตานุปตานาเจตนะเยสัตตเนหินาธรรมยาวะนิพพานันโตมะมันนัสสันตุสัพพะทาย ตัสสะโตภะเวภะเวอุโจเจตังสติปัญญาสันเลโขวิริยะเมนาปาลตะวันโตโนอสังฆตุจาริเยสุเมโกตาติปวารโรนาโถธัมโมนาโถภารโตโมนาโถปัจเจกพุทโธจัสสะโมนาโถตโรมะมังเตโสตมะนุภาเวนะมาโรกาสังลาวันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลาวันตุมา ข้าวเอ๋ยข้าวสุกจะต้องกินทุกบ้านทุกหากินกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาเช่นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี้คนกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่าฉันทิ้งว่าเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมานักหนาสงสารชาวนาหน้าตาดำๆสงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติตามนิมนต์สำรวมฉัน
โอ้ กินข้าวกับเผ็ดกันเนาะ โอ้ แกงเห็ด แกงเขียวหวาน อ้าม คุณแม่เลิง <laughs> โอ้ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวครับ คุณแม่ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมครับ โอ้ อาหารญี่ปุ่น มาไกล มาไกล เด้อครับเด้อ กินข้าวเด้อ <laughs> ครับผม